สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้สาวภูไทจะพาทุกคนมาทำพายเห็ดนะคะ เป็นเห็ดสีน้ำตาลใส่ผักนะคะ วันนี้งดใส่เนื้อนะคะทุกคนค่ะ เรามาทำพายง่ายๆไส้เต็มๆ อร่อยอิ่มท้องนะคะ แป้งกรอบๆกับสาวภูไทเลย ก่อนอื่นเราก็จะมาหั่นเห็ดแล้วก็กะหล่ำก่อนนะคะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะนำไปผัดในกระทะนะคะ สาวภูไทจะใช้เป็นน้ำแทนน้ำมันนะคะ ใครอยากใช้น้ำมันก็ได้นะคะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะใส่กะหล่ำและก็เห็ดลงไปนะคะ จะเห็นแบบเต็มหรือจะล้นกระทะนะคะ ไม่เป็นไรสาวภูไทจะใช้ฝาปิดนะคะ ให้ผักยุบแล้วก็เห็ดยุบลงตัวลงนะคะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะปรุงรสค่ะ ส่วนรสชาตินะคะ ทุกคนสามารถปรุงตามใจชอบได้เลยนะ สาวภูไทจะใช้พริกไทยดำแล้วก็ซอส Teriyaki นะคะ ซอส Teriyaki เขาจะมีรสหวานแล้วก็เค็มนิดนึงค่ะ อร่อยแบบลงตัวเลยสำหรับสาวภูไทนะคะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะผสมแป้งสาลีอเนกประสงค์กับน้ำนะคะ ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้เขามีความเหนียวหนืดขึ้นนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ หลังจากนั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ สาวภูไทก็จะตักใส่จานนะคะ ตักใส่ถ้วยนะคะ สาวภูไทก็จะใส่ Feta cheese ลงไปนะคะ Feta cheese เขาจะมีรสที่เค็มมากๆนะคะ ทุกคนค่ะ ดังนั้นก่อนหน้านี้สาวภูไทเลยปรุงรสแบบเบาๆนะคะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะพักให้เย็นค่ะ แล้วเราก็มาทำตัวแป้งกันนะคะ เราก็จะมาทำแป้งส่วนที่1กันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ สาวภูไทใช้น้ำนะคะ สูตรนี้ไม่ใช้นมเนาะ ใครอยากใช้นมก็ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้สาวภูไทขอใช้น้ำนะคะ ก่อนหน้านี้ใส่น้ำเปล่าลงไป แล้วก็เกลือ แล้วก็น้ำตาลตามด้วยผงฟูนะคะ ส่วนผงฟูใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะใส่เนยเค็มลงไปนะคะ สาวภูไทขออนุญาตใช้มือในการนวดนะคะ สาวภูไททำทานเองที่บ้านนะคะ ขั้นตอนนวดขั้นตอนนี้นะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณนึงนะ สาวภูไทคิดว่าน่าจะประมาณ 10 นาทีนะคะ นวดให้ทุกอย่างเข้ากันเป็นเนื้อเนียนนะคะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะพักแป้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ระหว่างที่เราพักแป้ง เราก็มาทำแป้งส่วนที่2กันค่ะ ส่วนแป้งที่2จะเป็นแป้งเนยนะคะ ก็จะเหมือนเดิมค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็ใส่เนยเค็มลงไปนะคะ ส่วนผสมต่างๆ ใครดูไม่ทัน เดี๋ยวสาวภูไทจะขึ้นไว้ให้ตรงข้อความด้านล่างนะคะ และก็ตรงช่องเพิ่มเติมนะคะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะนวด เนยกับแป้งให้เขาเข้ากันจนเป็นเนื้อเนียนแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะนำแป้งส่วนที่1แล้วก็ส่วนที่2นะคะ เราจะนำมารีดกันค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวสาวภูไทจะมาทำการคลึงแป้งส่วนที่1ก่อนนะคะ คลึงให้เขาเป็นแผ่นใหญ่ๆเลยค่ะทุกคนค่ะ หลังจากนั้นก็นำแป้งส่วนที่2นะคะ คือแป้งเนยของเราลงไปเลย แล้วก็นำมารีดนะคะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะพับให้ได้ เหมือนในรูปในวิดีโอนะคะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะมาตัดแบ่งแป้งให้ได้ 40 ชิ้นนะคะ ก็เตรียมถาดของเราไว้รอด้วยค่ะ สาวภูไทใช้เนยในการทานะคะ หลังจากนั้นสาวภูไทจะนำ ตัวแป้งที่เราตัดนะคะนำมารีดค่ะให้ได้เป็น2ชิ้นแบบนี้นะคะ และหลังจากนั้นก็นำมาประกบกัน แล้วก็รีดให้เข้าได้เป็นแผ่นเดียวนะคะ แล้วเอามาใส่ตรงพิมพ์ตรงถาดของเราเลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ไส้กันเลยค่ะ ส่วนไส้นะคะ เย็นตัวลงแล้วนะคะ แต่ยังมีความอุ่นอยู่นิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ สาวภูไทก็เพิ่มเติมด้วยการใส่ชีสลงไปอีกนะคะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะนำแป้ง1ชิ้นนะคะ 1ชิ้นนะคะนำมารีดแล้วก็นำมาปิดหน้าพายของเรานะคะ และสาวภูไทก็จะแต่งหน้าเขาด้วยไข่นะคะ สาวภูไทใช้ไข่1ฟองนะคะ ตีให้เขาเข้ากันแล้วก็นำมาทาที่หน้าพายของเรานะ สาวภูไทก็จะโรยหน้าเขาอีกด้วยเมล็ดงานะคะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะนำไปอบนะคะ เตาอบที่บ้านสาวภูไทเป็นเตาอบขนาดเล็กนะคะ สาวภูไทอบที่อุณหภูมิ 145 องศา นาน 25-30 นาทีนะคะ และนี่ก็คือเนื้อพายของเราค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลย อยากจะบอกว่าแป้งด้านนอกของเขานะคะ มีความกรอบค่ะ และไส้ด้านในก็เต็มไปด้วยเห็ดแล้วก็ผักค่ะทุกคนค่ะ มาทานด้วยกันกับสาวภูไทนะคะ กำลังร้อนๆเลยค่ะ สาวภูไทขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ